เข้าสู่นัดที่ สิบ ของลาลิกาสเปน ไฮไลท์สัปดาห์นี้อยู่ที่ สอง บิ๊กแมตช์ในคืนวันอาทิตย์ เริ่มด้วยศึกแดงเดือดแห่งสเปน เอลกลาซิโกนัดแรกของฤดูกาล เมื่อบาร์เซโลนาเจ้าบ้าน เดิมพันด้วยเก้าอี้โค้ชของโรนัลด์คูมัน ดวลกับราชันชุดขาว สถิติในการเจอกัน สาม ครั้งหลังสุด ราชันชุดขาวเอาชนะบาร์ซ่าได้ทั้งหมด ต่อด้วยแชมป์เก่าแอตเลติโกมาดริดที่จะลงดวลกับจ่าฝูงทีมปัจจุบันที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงอย่างเรอัลโซซิดัด ห้ามพลาด สอง บิ๊กแมตช์ในลาลิกาสเปน เริ่ม ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นไป สดครบทุกแมตช์ที่เดียวที่ True Visions